สบายดีพี่น้องสบายดีเอฟซีที่ติดตามบมาทุกคนเมื่อนี้สิไปซอยงานแจกข้าวเจ้าพี่น้องสิไปอันขาหมูขางัวอยู่งานแจกข้าวเจา้าแต่ว่างานแจกครั้งนี้นะพิเศษยแต่พี่น้องเพื่อนว่าอันลูกทรายเจ้าของงานแจกนะเป็นเป็นมอลำเลีองอยู่อุบลพี่น้องเสื้อว่าเอฟซีบางคนก็อาจชีหูเพื่อนอยู่เนนะาะเอฟซีฮาอยู่อุบลก็ลายอยู่อาจจะหูจากเพื่อนอยู่เทาเองก็เป็นนั่นข้าเจ้าเอเวอร์บ้านเคยบ้านเท่านะเวลามี งานมีอย่างคือการสีนนะเขาเจกับหากันพี่น้องแต่วันลักๆทีบาเพื้นหากเป็นนันผู้เป็นเคยเคยนับแต่ร้านเคยลูกเคยหรือว่าเคยอันลูกเอ๋ยลูกน้องลูกป้าลูกลุงเป็นกะหามาซอยกันพี่น้องหามาซอยเบียกยนะเพราะว่าผู้เป็นเคยในกาสีน้ำหนาแหละว่าเรื่องเฮ็ดเบียยนะนับแต่ความง่วนับแต่แต่กกินนับแต่อันนั้นอันนี้คือเข้าไปแหละพี่น้องมีฮอดอันอย่างเป็นหมอสื่อเป็นนันเวลาไปสู่พอเบาวสาวกัน เป็นสีหานพวกหมดเคยนี่เป็นรักเวลามีการมีงานนะผู้พดที่ว่าเป็นเคยเลาวเบิ่งอะไรพี่น้องหรืนะอ,อ,อถ้ามังไก่ก็คือกันอะาะเพราะว่าพอถาวกสิแต่ใส่เคยหล,ลายเนี่ยเพราะว่าเป็นยังเพราะว่าจะเหตุใหู้้ที่ว่าเป็นเคยเีย่หูจักในหนาทีเวียกงานที่ว่าจะสืบต่อของรุ่นผู้ใหญ่เพป็น าายามวานในควงวัวพี่น <Glenn sound> mmm, ้องเป็นลมหมูก่อนยามเรังวัวน่ะมันมื่นสิบ

ชิมซอสจริงซอสเปนอยนดแรเออสอสเป็นอันดับแรยแมลงข้วมหมูพี่นอ้องเอเ็นเส่าข้าจ่กันสี่ขวว้วง้อส่วงอันเล็กๆพวกแหละส่วงบาพลาดได้แจ้งพอวันยำแมลงเส่ามากา็เสด็จครับแขกครับคนงานแจกนี่ครับแขกอยู่เบิ้ลมือครับแขกกันแต่เส่าจนฮอดคำม,มันสิบุคืออ่อน งานดองเรืวว่างาน,นดืนดินเยนกินค้าค้าโค้งเลยกินสบายดียังเมื่อเสารพี่รอ้อง ืัอนี 5. 5. ้พอกันอยู all. All. ่สองโมงสี่สิบห้าหรือว่าตีสองมาควงวานกันเด้อพี่น้องอยู่ทงนะมาหอดกับพอดีเี่พี่น้อากำลังคั่วอยู่พี่น้องถ้าเผื่อเหตุบุเป็นก็ได้แต่ยืนจับขาไมนี่แหละพี่น้องให้เพิ่นให้เพิ่นผู้แลเป็นเลสซี่นี่ก็ต้องมีเทคนิคคือกนรพี่น้องเลบบุถือเหลี่ยมนี่ก็แลยากคือกัน โคยตะกีมันโคยลีล้อไหนเขาเตรียมตะแท้่ใดโคยเจียมว่าถือก็ลีนั่นแหะเอาว่าโอ้ยโอ้เป็นเคยนะมเลยเราจะเฮาควงัวมาแล้วพี่น้องเฮาก็เอามาซอยเป็นตอนน้อยๆพี่น้องเอาไว้เฮ็ดลาบยิบหลาบสุกเอาไว้ตอนรับแขกมื้อเช้าครับซอยตะนี้จนประมาณ5:00นพุ่นน่ะพี่น้องแฮชี่แล้วเพราะว่ามันงัวนะเพิ่นขาทั้งเบิดอยู่2โตมื้อนี้นะ คืออเดยตอนนี้กะยา้มือแรงพี่น้องเมื่อคืนนี้อันไปคัวงวดสะพินแต่สองโมงเสาร์ตื่นมากะบริเวณเหตเวียกสะพินให้แม่น่งกิงไปหา,าลูกเาะว่ยืนน่นนอนเมื่อคืนยื่นนอนอนี้เลยแต่ว่าตอนนี้กะเป็นส่วนงย้ยมือแรงแหละแต่๋ยว์ดเสียพาพี่น้องไปเบิ่งอังินเพิ่นต่างเครื่องเสียงพี่น้องเครื่องเสียงที่ว่าเพิ่นสีลำมมือแรงนี่ที่แม่ก็ยังมาเบิ่งพี่น้องเลยมาลำ้ำจลกสีจังไดแหละ เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งก่อนเขาจะเอาอันอยากเอาอันเครื่องเสียงที่ว่าเวทีใหญ่ๆอยู่แต่ว่าเจ้าของอันเครื่องเสียงเพิ่นน่ะเพิ่นบ่ว่างเพิ่นติดงานเขาจ้าบ่ได้จองล่วงหน้าโดนน่ะหากะอยากได้แล้วมันก็เลยบ่ทันเพิ่นสิล้ำบ่มื้อแรงฮะเอาแรงเพิ่นสิล้ำบ่แต่อันเพิ่นซื้อนั่นแเองโหเพิ่นล้ำนกพร นกพอรอนมาอยู่บนนกพรเพชรอยู่นบนอ๋อตอนอยู่บนนัเส้นนั้นน,นี่เนาะเส้นนกพรอนเพชรอยู่บนแต่ว่าเป็นอันมาลำแต่ว่ามี่ืสอเสียงแต่เราอยู่ในเมืองอุบลมันอยู่ในวงนปัญญาพ่อสลัดน้อยป่อสลัดน้อยบอกป็นอสลัดน้อยอ๋อม,มาแจกแล้ววันนี้ <c oughs> อันนี้น้องทรายเพื่อนจะเป็นน้องทราย, <c oughs> ยบ่ลูกเชียงเสียงมีน้องเพิ่งเซามาในราคาหนึ่งพันห้าเบาเป็นแจงได้เซา คือสีด่างเฮียงอยู่ดอกสนีทกันเรื่อยๆแล้วคนบดไดหลายเ <c oughs> ทสเครื่องเสียงถ่าพี่น้องเทสเครื่องเสียงถา่ามือแลงเป็นเสดลําอยู่นี่บ่ะเป็นลัมอะไรแบบอยู่เตียงบ่หรือยืนอยู่นี่เลยจังหวะยังบดไดงูเนาะ <c oughs> ลําแบบดังเดิมบานเฮา <c oughs> นี่เครื่องเสียงกับคี์บอดนอกเหมือน เ,เสียงอยู่ทังนีนะ้รีวิวหมากต้นคอน <c oughs> หลากหลายหูแบบพี่น้องเอยอันไฮโลบ้านท่านอ่ะลายหูแบบแห้งมีทั้งหมากต้นคอนน้ำก็มีเบาๆเนาะเป็นอันโฟมอันนี้โกงกันโบได้เลยพี่น้องบ่คือหมากไฮโลมันเห็นหลดเห็นหน่วยมัน <c oughs> แต่ว่าบ้านท่านในลินได้บางเมืองเผิ่นกับบบอนุญาตให้ลินแต่เมืองเขา้าในลินได้ สองคอนหนึ่งต่อแปดเนาะคันเดียันนี้ได้ได้แปดพันโลมันกี่มันบอ่อันนี้หกพันเออคันต้นสาชาเนั่นได้ลายโอ,โอกาสมันจะออกหน่อยเนาะอันนี้ได้อันนี้ได้หนึ่งต่อซาวเกือบแมนซัมซื้อเลข <c oughs> สำหรับคลิปนี้กศิคอไปก่อนเด้อพี่น้องเมื่อแรกไงสิ่พาพี่น้องมาเบิ่งอีกแค่หนึ่งพี่น้อง่าเพิ่นลำแบบใดกับครั้งแรกนาะที่วาเขากับิดเดลมาเบิ่งมาลำมาแต่อุบลแต่ว่าบ้านพันู่น,นีแหละแค่นพันจะนีแต่ว่าเพิ่นไปลำอยู่นํำวงวงอย่างไรลืมแล้วบปลนี่เพะสลัดบอกประมาณนี่แหละพี่น้องไอ้ขั้นพิดก็คอมเมนต์มาเด้อคอมเมนต์ comment มาแนะนำเนี่ยผู้ใดที่ว่าหูจักเป็นก็คอมเมนต์มาเด้อพี่น้อง อัสซิมีอยู่ดอกเอฟซีเพิ่นทั้งพุ่นทั้งเมืององบุบลเพราะว่าเอฟซีเขาทั้งเมืองอุบลน,นา่ารกำลังเทสเครื่องเสียงอยู่พี่น้อง เพื่อนมีแต่ไปรำอยู่ไทยพี่น้องเข้าก็เลยบุหูวาอยู่บ้านนาดูเฮ้าในก็มีอันมอลำคือกันแต่ว่านี้เพื่อนมากกับลูกสาวเพื่อนเมียเพื่อนก็เป็นมอลำคือกันแต่ว่ามาบุไดเนาะเขาจะติดงานเพราะว่าส่วงนี้วอเรื่องมอลำเนาะเขาจะก็เดินซ้ายตลอดมีงานขาตลอดคือมอลำทางบ้านเฮาคือกันได้เดินซ้ายตลอดส่วงนี้มันงานหลายพี่น้องโ่วงนี้กัถ้าเป็นส่วงงานหน่อยก็อาจจะเป็นส่วง ราดูฝนพุ่นงานสิบค่อยมีประเด็นส่งข่าวพรรษากำลังเทศเสียงและกล็เทศเครื่องเสียงไปพร้อมลูกชายเป็นมอลำพี่น้องก็เลยมาลำอยู่ในงานแจกพอมม่อสิมวนสำาใดพี่น้องเดียวเขามารอติดตามมือมือแรงพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ต,ต้องขอัตไปก่อนเ้อพี่น้องพอกันเมือแรงพนแล้วพี่น้องสิงมเมขอ สิขอเมื่อแต่งตัวอาบนำก่อนพี่น้องแต่สิมาเบิ่งอีกรอบหนึ่งพี่น้องมาแรงพอกันพี่น้อง